เอาคักแท้
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย หรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่เฮือนซานพี่น้องเอ้ย หลังใหม่เนาะ พอดีว่าทางเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้ปูพื้นในเฮือนซานเนาะ ให้ทางบ่าวยาวมาทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำความสะอาด เพราะว่าเฮาสิได้เทพื้น เพราะว่าเพิ่นได้ติดบานประตูแล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้เนาะ เทพื้นเทหยัง เอ้า พี่น้องกะสิเก็บเศษไม้เศษตอก เพื่ออันสิได้เทพื้น แล้วกะทำความสะอาด แล้วกะเทพื้น ที่นี่ไม้ที่เฮาเก็บไปแล้วกะไปจุฟืนจุไฟ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่กะเพิ่นติดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช่ สั่งมาใหม่สองกองว่าซั่น โอ้ ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ยังอันสองบานพี่น้องเอ้ย บานน้อยแล้วก็บานใหญ่ก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะลมและก็หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมแฮงหนาวแฮง พี่น้อง เฮือนไฟก็ยังบ่ทันได้เข้าพี่น้อง ก็เข้าไปข้างในมันก็สิมืดได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ แล้วก็มันสิติดกับถนนใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ติดกับถนนใหญ่แหละ เสียงเพลงเสียงลำก็ค่อนข้างจะแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นค้าขาย ร้านค้าร้านขายหลายพี่น้อง ร้านปิ้งแบ้ปิ้งงัวนี่แหละเนาะ ใกล้ๆ พี่น้อง มันติดกับถนนใหญ่แหละ เสียงเพลงก็รบกวนแหน่พี่น้องเอ้ย บ่าวยาวก็หลีกเลี่ยงนี่เสียงเพลงอยู่ เพราะว่าย้านติดลิขสิทธิ์เพิ่น <laughs> เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ เบิ่งรอบๆ เฮือนก่อนพี่น้อง โอ้ เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย หนีเสียงเพลงก่อน ย้านติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงยูทูบบ่ได้เนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่า โอ้ คือเก่าแน่ บ่ได้ซื้อขาดมาเนาะพี่น้อง มันต้องใส่คาด
บ่ใช่เฮาก็ในไม้ก็เลยก่อนค่ะ ไม้ขี้เหยียดเก็บนี่แหละ
อันนี้เศษไม้เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วบ่
แม่นแล้วเราได้บานประตูกะ
ติดเรียบร้อยเนาะ
มีแต่เพิ่นสิอันนั้น มาห้างว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิปูพื้น
มื้ออื่น
โดยเพิ่นสิเอา
เลย
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอัน ทรายเนาะแม่นบ่
มื้ออื่น
เพิ่นสิเอาทรายมาเข้ามาในแล้วก็สิ บ่มน้ำเขา
มันสิทันบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นยังบ่ได้ปูแต่ว่าเพิ่นสิเอาทรายเข้ามาบ่มน้ำ
ทำความสะอาดนะสิทันอยู่บ่มื้ออื่น
เออเฮาก็เฮ็ดอันนี้แล้วทานก็ ทานก็มื้อ
แล้วแหละพี่น้องเอ้ยติดแล้วแหละเนาะ เศษไม้นี่เมื่อเฮ็ดหนึ่งข้าวได้เด้อนี่ ไป
ไปเฮ็ดบ่
เออเดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือให้แม่ปุ้งเฮ็ดหัว เนาะบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไปยืนเบิ่งดู โอเค มันต้องหาหมอเก่งๆไงเด้พี่น้อง มันอยากมืดพี่น้องเอ้ยพื้นไผยังบ่ได้เอาเข้า ไปนี่ก็อยากมืดเนาะ หนาวแฮง หนาวแฮงเหรอเอา เว้าอยู่นอกไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บเอาตัวใหญ่ๆก่อนนี่นะปะยา
ฮะ
เก็บเอาตัวนี้ก่อนตัวน้อยๆหาไว้เก็บตำลังก็ได้ มันหลายแต่ตัวนี้บ่เก็บเอาตัวนะฮะ
เอาก็เก็บเอาสิเป็นหยัง ไม้นี่ดีเด้ แค่ไม้บรรทัดก็ได้เด้
เก็บไม่แฉะก็ได้
ไม่เสียตีไผ
ตีแบ้
มีแบ่บ่นี่
โอ้ย ปลูกยังบ่ได้ก็ย้อนแบ้ย้อนงัวนี่แหละ มื้อนี้สร้างเพิ่นบ่มาแล้วมันแล้วแหละ
มื้อนี้น่ะ
ยังแต่สองบ้านนี่แหละ
อ๋อคักแท้เฮ็ดไม้บรรทัดคักแท้ อ๋อ
ก็สิไปวัดหยังมันทัด
มีแล้วอะ เสียงเพลงพี่น้องเอ้ยยาวไปว่าวยาวย่านเสียงเพลง
มื้อนี้แหละเสียงข่อยนะปกตินะโอ้ย
พอเพิ่นค้าขายเนาะ
หันอาหารเพิ่น
คือว่าบ่ยาวแต่ก่อนตะกี้นี่ไปมีเงินก่อนนี่คิดยากเลยพี่น้องเอ้ย
คิดยังก็
ตะกี้แต่ก่อนนะคิดยาก
คิดยัง
อ่ะ
นี่ยัง
มันบ่ทันมีห้องน้ำเด้
เออ
<laughs>
เอาไม้ไปไว้ในห้องน้ำบ่
มันบ่ทันมีห้องน้ำหรอกเขาขึ้นมา
เอ
ห้องน้ำอยู่ทางนี้แล้วแต่ก่อนตะกี้นะ
อ เข้ามาถ่าย
แม่น
ต้องได้ อันนั้น
แม่นแต่ก่อนตะกี้แหละโอ้ย
เก็บมันไหมนี่นะนี่นะตู้แตกนี่นี่น้ำโคนใหม่
อันนี้
อ่า
ได้บ่
ได้
สั่งปันเจ้านาย
เอาก็บอกว่าเขาสั่ง เด้นี่
ขายก็ได้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ไม่
เออพื้น
เป็นพื้น
สอบหนึ่งละ40 บาท
แม่นถ้าอยู่ในเมืองเขาขายได้เลยนี่ไม่เศษไม่
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันนั้น
จุนี่แหละเอาไปจุต้มนั่นต้มนี่แหละ งามเนาะเอาไว้ก่อนอันหนึง เดี๋ยวลงไฟเด้อ
เด้มันยาวๆเจ้าก็สั้นไว้สั้นไว้ดูแลตัวใดมันยาวๆนะ
เอาไว้ก่อน ไม่มันยัง
เอาว่าเฮ็ดหัวก็ยังหัวบ่ได้เนาะมันอ่อน
บ่ได้ บ่ได้ซื้อคาดมาพี่น้องเอ้ย มันต้องอัน ใช้คาดมันบ่ไกลโพดบ่ มือกล่องจ้ะ อ๋อมาอยู่นี่ข่อยสิบ่มีแต่ความม่วนบ่นี่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่ก็สิบ่อยู่จั่งซี้อยู่บ่
ม่วนโพด แม่นสินอนได้หรือบ่เท่านั้นแหละ
แม่น
ลูกกันสมมุติเฮามีลูกน้อยนะพ่อแม่เนาะแบบนี้แหละเพลง
แต่ก็ได้อยู่หรอก เพราะว่าเวลาเราปิดประตูเข้าไปแล้วมันก็เงียบ บ่เงียบอยู่ ได้อยู่ ก็ยังใครอยู่ เพอเพิ่นก็บ่ได้เปิดจนฮอด
เออเพิ่นก็เปิดฮอด10 โมงแล้ว
มัน จับไปจับมาถึงขี้แกล้งแน่เนาะ
มีดอก
มีบ่
เอ้ย เขาก็จะเก็บซอยดิ
ฮะ
เขาก็จะเก็บซอย
เจ้าก็จะเก็บซอย จะเก็บซอยกะ ยังเก็บไป
ยัง
อย่าต้อง ยังหลายอยู่เลยพี่น้อง
กระเบื้องก็เก็บออกนอกเด้อเหอะ
ฮะ
เก็บออกนอกกระเบื้อง
อะไร
กระเบื้อง
ต้องนั่นนี่นะ ต้องหาหมองเลี้ยงไว้ก่อน เฮาถิ่มลงบ่ได้เด้มันบ่จักแล้ว มีล้อแดงเนาะ
ลอกกับเพื่อนพู้นแหละซอสพู้นแหละ
ไม่ไหวไหมนะ บ่ทันต้องมาเนี่ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ได้นี่แม่ปุ๊ก
เฮ็ดแล้ว2-3มื้อนะ แต่บ้านนี้คันมันบ่มีปัญหามันก็แล้วแล้วเด้
ปัญหาหยังนะ
ปัญหาก็คือแบบว่า สั่งบ้าน40แต่เขาเฮ็ดบ้าน50มาให้หั้นนะพอบ้านนี้มันจะน้อยน้อยกว่าหมู่ สองอันนี่นะ
เพิ่นก็ต้องแก้แม่นบ่
แม่เขาให้เฮาเขาให้ฮะ
เพิ่นว่าเทียบแม่นบ่เพิ่นจะตัดนี่ อันนี้เพิ่นตัดออกนี่
อะไรก็
แม่นบ่เศษไม้นี่
บ่
สร้างบาน50แต่เพิ่นเอาบาน40มาให้บ่
สั่งบ้าน40แต่เพิ่นเฮ็ดบ้าน50มาให้แต่เพิ่นจะให้เฮากบเอาแล้วแม่ว่าบ่กบแล้วของเฮาสั่งถือเฮาบ่ได้สั่งผิดมันเป็นความผิดของเขาคันเฮามากบมันก็ขี้ร้ายหั้นนะ
นำ อืม
ก็เลยอันทะเลาะถาก่อน
มันก็เลย
ก็เลยบ่ได้ใส่
เวลามันก็เลยยืดยาวไปอีก
แม่น แต่ที่แน่ๆเพิ่นอยากได้บ้านใหญ่นี่
ฮะ
เพิ่นอยากให้มันได้บ้านใหญ่นี่นะสองบ้านเนี่ย
ยังทันได้บ่
ยัง เงินบ่พอนี่แหละ <laughs> นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สั่งทรายมาสองรถนี่ แล้วก็ จ่ายค่าสร้างไปจ่ายค่าบ้านไป ยังซื้อห้องน้ำอีกซื้อปูนอีกเนาะ
เท่เล็กเท่น้อย
บ้าน แม่นเก็บทีเล็กทีน้อยได้ก็คือสะแพงเว้าหั้นแหละ เฮาเฮ็ดเรือนเฮาแบบว่าบ่แม่นเฮาสิแบบ
ทำมันมีเงินเป็นก้อน
บ่ได้มีเงินแบบว่านั้นเฮามีเฮาจุบตัวใดเฮาก็เฮ็ดตัวนั้นไปก่อน จุบบ้านก็เอาบ้านจุบปูพื้นก็เอาปูพื้นแบบนี้
อะไรแต่ใดก็ตอนนั้น
แม่น จะให้มันแล้วทันนั่นเดือน3บ่ แล้วก็แล้วพอได้อยู่หั่นแหละบ่ยาวเอ้ย
ฮะ
แล้วก็พอเฮาได้มาอยู่เลี้ยงลูกหั่นแหละ
อ๋อก็แล้วพอได้อยู่นี่แหละ จะ จุดตัวน้อยมันออกมามีหมองอยู่
ปูพื้นนี่ก็ เฮาก็อยู่ได้แล้วแล้วก็ใส่อัน บ้านใหญ่แต่ว่าห้องเฮานี่เฮาก็ ปุกกะโลเอา
ฮะ โอ้ยเจ็บท้องแล้วบัด
เจ็บท้องบ่
แม่น
ห้องน้ำบ่มีได้บ่มีป่าได้แถวนี้ได้
มีบ่
นะ
บ้านข่อยเด้เนาะ บ้านข่อยนี่มีเด้นี่
เขาว่าเสร็จห้องนี้ก่อนได้
ฮะ
สิเล่งปุกกะโลก่อน คันว่าแบบว่าบ่มีอัน ก็ต้องใส่บ้านห้องเฮาก่อน
เฮ็ดห้องเฮาก่อนบ่
แม่นเพราะว่า เฒ่าแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ดอก เดี๋ยวเฮาได้มาอยู่สองคนนี่ล่ะ
อยู่สองคน ผีบ่หลอกบ่
หือ
ผีบ่หลอกบ่
บ่หลอกเนาะ มีผีมีเผือใส่ ให้บ่ยาวเก็บไม้เนาะเดี๋ยวสะแพงสิอนามัยเอง เปลี่ยนกัน
เจ็บท้อง
ของน้ำบ่
ห้องน้ำใช่ มันมีห้องน้ำ ไกลก็จัก
หือ
มาใกล้ๆก็ได้ แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่ มันก็ยังมืดแน่แล้วเฮาบ่ได้ใครป่องเยี่ยม
บ่อยากใครพี่น้องปิดยาก ช่วงหน้าฝนยังปิดยากกันนี่
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าช่วงหน้าฝนไม้มันแบบว่ามันถึงน้ำ
เขาต้องเฮ็ดอีหยังของห้องกันหยังก็ออกไปนะ
กันนะ
แบบว่าบ่
กันสาดไหม
กันสาบ่ห้อง
โอ้ยบ่ต้อง ยังบ่ต้องบ่ถึงมันดอกตัวกันสาดนะ มันยังบ่จำเป็นปานนั้นดอก
เอาตัวที่จำเป็นก่อนเนาะ เจ้าก็บ่เพิ่งเอาตัวน้อยๆแน่ๆเอาตัวใหญ่ก่อน
เจ็บท้องอ่ะ เจ็บละเจ็บแห้งเลย
เจ้านั่นก็บ่ทัน เดี๋ยวมันใกล้บ่
ไปเข้าเรือนไม่เท่าอีกบ่ได้พี่น้องเลย
ยังบ่มีห้องน้ำ
ยังบ่แล้ว ห้องน้ำยังบ่แล้ว ยังบ่มีหยังแล้วอีกอย่างนะ แล้วอันบานประตู เพราะว่าเราต้องให้มันทัน
เออเพิ่นก็กล้าไว้แบบนั้นแหละ
แต่ว่ากัน ให้มันทันเดือน3พี่น้องเอ้ย แต่บ่แล้วดอกแต่เอาพอได้อยู่ก่อน
ให้แล้วร้อยก็บ่แล้วเอา50 50ก็ได้
เลย จำเป็น เด้อ ป้าปิดเพลงก่อนเนี่ย พยันติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะ
เออขันข่อยก็ย้านคือกันมื้อนั้นเขามาถ่ายเขายังย้านติดลิขสิทธิ์
แม่น พอมีเสียงเพลงมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง บ่ได้
ถ่ายอ่ะเสียเวลาเนาะ
เสียเวลาเฮาเพื่อเฮาเฮ็ดคลิปได้คลิปหนึ่งมันเป็นเรื่องง่ายพี่น้องเบิ่งน่ะมันคือง่ายแต่ว่าเฮาเฮ็ดน่ะมันเพื่อเฮาสิได้คลิปหนึ่ง เสียเวลาเฮาซื่อๆ โอ้ย นี่ พอดีไม้นี่ลุกคักกันดีพี่น้อง ยังสิทำความสะอาดได้ดอก เนาะเพราะว่า
แม่น
ข้างนอกก็ยังอยู่ พื้นนะ
ข้างนอกแห้งหลาย
แม่น มาขอยบ่ไหวเลย ข่อยสิไปเข้าห้องน้ำห้องในก่อนเดี๋ยวมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกสุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บท้องกินมะม่วงหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีสมหลาย
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอยู่กันไปเห่ากันพี่น้องเดี๋ยวให้สะเพลงเพิ่นถ่ายนี่ถ่ายเด้อ
จ้า
เนาะอ่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกสุทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปของหมอยาวเนาะพอยังบ่ถือบ่ต้องแนวใดก็กราบขอโทษและขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบกับหมอยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเอาไว้
เออ